โอ้
แบบว่าสัมภาษณ์น้องน้ำค้างหน่อยว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ตั้งนานเนี่ยพี่ฟ้าอ่านไปเลยเหรอ
เอออ่านไปเลยไม่ได้เจอกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะไปเจอกันที่ขอนแก่นแทน
โอ้ยขอนแก่นแล้วก็เจอกันอีก เออว่ะไม่เจอเออลืมกว่าจะเจออีกตั้งเนาะ
ขอนแก่นคนเยอะ
ยัง
อ่ะ
ไม่ดูได้ อะไรอ่ะ
อ่า
น้องอย่าดื้อนะคะ
น้องอย่าดื้อน้องอย่าดื้อ
น้องอย่าดื้อ
ไม่ใช่ถ้ามึงถามมันคนเดียวมันจะไม่ตอบ
คือตอบของแต่ละคนอ่ะ
น้องอย่าดื้อ
อื้อหือได้หามาก
น้องอย่าดื้อนะคะ
น้องอย่าดื้อ
มีใครมายังอ่ะ
กับหนูมีงานคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เออใช่ ลืมอ่ะ อ๋อ
เท่าไหร่นะ 10:30เหรอ
รถพี่เข้ามา
4:30
โอ้รู้ไหมว่าลืมอะไรมา
ลืมอะไร
ลืมเอาที่ชาร์จโทรศัพท์มาคิดดูสิ
พี่เต้มีไหม
มีปลั๊กไหมล่ะ
โอ้
เอออันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้จริง
ห้าด้วยนะ
ต้อง
พี่มีไปเอาบ้าเดี๋ยวตอนเย็นพี่เข้ามาเอาไหมเดี๋ยวพี่เอา
ต้องพี่เก๋แล้วล่ะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงเอามาให้
เป็นรถให้
มันคนละปลั๊กอ่ะ
ตอนเที่ยงเอามาให้
ปาร์คพี่มี ของ iPhone 5 มี
มันคนละตูดอ่ะ เหรอ
เดี๋ยวมาให้
ทำไมอ่ะทำไมลืมอ่ะ
จะหมดยังไงเดี๋ยวตอนเที่ยงพี่เก๋มาให้ก่อน
ฮะ ไม่รู้จะหมดยังมันหมดแบบ มันหมดเร็วมากแล้ววันนี้เน้นนั่งทั้งวันนี้ต้องมีอะไรทำอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวเอามาให้ไงที่มันมี power bank ด้วยอ่ะ
ตอนเที่ยงไงมาพร้อมส้มตำแล้วกัน
ชั่วโมงละ100นะ
อ้าวตอนเที่ยงก็จะมาอีกเหรอ
เอาไม่มาแล้วทั้งนั้น
มา ไม่ใช่จะมาได้เหรอ
อ่ะได
มันจะมีช่วงพักเบรกของเน็ตอ่ะ
้
เหรอ
เออเดี๋ยวหนูดูตารางโทรอย่างพี่ไอซ์อะพี่ตอนที่พี่ไอซ์เขา phone อ่ะเขาก็จะบอกเลยว่า
อ๋อเขามีตารางเลยใช่ไหม
เขามีแต่พี่ไอซ์เขาก็ทวีตว่าก็คือแบบว่าถ้าแฟนคลับใครอยาก phone ก็เขาจะได้บอกว่าเออ โทรโทรหากันเอ้ยโทรเข้าไปที่คลื่นวิทยุ หรือก็ทวิตก็ได้มันจะต้องมีตาราง
โอเคค่ะ
phone อยู่แล้วแล้วมันจะมีช่วงว่างๆไม่ที่หน้าสวย
เผื่อพวกพี่เป็นหน้าม้าโทรมาหาหน้าไมค์อย่างงี้ใช่ไหม เฮ้ย
อ้าว
ขั้นแขวดิ
คือทุกคนเลย
ห้องน้ำไปทำไม ล้างหน้าล้างหน้า
ล้างหน้า
ล้างหน้า
ล้างน้ำกรดล้างใช่ไหม
เหรอพรุ่งนี้ก็มีใช่ไหมพรุ่งนี้มีงานใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะนาย
อย่างนี้
ใช่ฟอร์จูนตรงนี้ไหมคะ
ถ่ายสปอตฟอร์จูนใช่
ค่ะฟอร์จูนค่ะ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
ทำไมมัน
เดี๋ยวสิ นายก็ถามตอบ
จะได้
อ๋อ
ยืนสองขาวเลย
จะได้เดิน
เออยืดเท้าขาวเลย
จะได้เดินเซ็นทรัลพระรามเก้าต่อ
ไล่ออก เดินฟอร์จูนก็ได้
เดินฟอร์จูนก็ได้
ฟอร์จูน
จะดูเลยวะ
เออฟอร์จูนอยู่
ไอเอ็ม
โลตัส
อะไร
สาม
โลตัส ซีพี
ไม่ไม่ไม่
หากูแชร์เพลงลงแผ่นยังซื้อแผ่น
ซื้อที่ชาร์จเพิ่มอีกอันหนึ่ง
เออไปซื้อที่ชาร์จเพิ่มอีกอันหนึง
เมาแล้ว
เอาติดไว้ที่กระเป๋าอะ
ได้อยู่
ต้องซื้อประมาณ100 อันอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆของอันนี้ไม่ต้องของไม่ต้อง
อ๋อ มีใครมีหูหินมาไหมอะ
นั่นน่ะฮะ อะไรนะ
เนทอยากกินส้มอ่ะพี่เต้อยากกินส้มอ่ะ
นั่นน่ะของเนี้หมดเลย
ไหนอะ
นั่นน่ะของเนี้หมดเลย
ในถุงนั้นของส้มของเน็ต
นี่หมดเลยเหรอ
เออเนี้ยมีแฟนคลับส่งของมาให้จากชัยนาทด้วย
เน็ตบอกว่า
ชัยนาทใกล้ๆ
ถูกต้อง
ไอ้หน้า
ชัยนาทเปล่า ชัยนาทเมืองอีกเมืองหนึ่งของชัยนาทใช่ไหม
ชัยนาทเลยอ่ะก็ส่งไปรษณีย์ให้พี่
ขอบคุณค่ะ
เช้า
ปลาทู
เฮ้ย
ตลกอะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอะ เอาออกมาได้ไหมอะ
ได้เอามาเลยจ้ะ เขาใส่กล่องมาเดี๋ยวพี่แกะจากกล่องมา
มาก คิดถึงมันมากเลยวันไปตั้ง
โอ้ย สวรรค์ขอบคุณค่ะ
เข้าไปกินกัน
อะไรอะ
ไป
มีอะไรทำแล้ววันนี้ จะได้อ่านขอบคุณนะคะ
Secret
ไม่ยอมลงจากรถเลย
ความลับค่ะความลับ
มีเขาป้าเขาเขียนโน้ตไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปอ่านโน้ต
อ๋อเนสสวยเนสสวยอะไรเงี้ยท่องทุกวันใช่ไหม พี่เต้สวยพี่เต้สวยอะไรเงี้ย <laughs> ท่องทุกวัน The Secret ไง
พี่ได้ฝากถ่ายรูปนี้หน่อยดิ จะส่งไปให้เขา
ไม่เอาไม่เอาวางไว้แล้ว
งั้นเอาหนังสือมาชูหนังสือ จะได้อะไรให้แฟนคลับดูอ่ะ
เอาคลิปไปดูเว้ยคลิปไงเมื่อกี้ไง
เออเอาที่ไปดูก็ได้
เออ
สวัสดีค่ะ
ลองนี้ดิหนึ่งสองสาม
วันนี้เปลี่ยน
ไม่เป็นไรมั้ง
สงสัยมันก็สงสัยฟันคุณสามารถเกิดงอกได้โดยไม่ต้องผ่าก็ได้เหรอคะ
ได้
ได้เหรอ
ของพี่ก็มี
ถ้ามัน ไม่แซมอะไรกับนั่นอ่ะ
ของเนี้ย
แล้วมันก็
ทะลุเหงือกออกมาแล้วด้วยตอนเนี้ย
อ๋อของได้ก็ทะลุเหงือก
ใช่
อ๋อโอเคดีแล้วแหละ
แต่มันขึ้นมาตรงไง
ถ้ามันไม่
เออ
มันไม่
ปวดอ่ะ
ถ้ามันไม่เก
ไปเบียดใครมันก็
เออ
มันไม่นู่นไม่เนี่ยมัน
ไม่ปวด
เนี่ยก็ไม่ปวด
ก็ได้
เนี่ยก็ไม่ปวด
ของพี่มันขึ้นมาจนชนกรามข้างในแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่ขึ้นแล้ว
พี่ฟ้ากระเป๋ามายืมสะพายหน่อยสิ
อืมไม่เอาอะ ยังไม่ซักเลย
สีมันสวยดีแป๊บนึง
ไม่เอา
เร็ว
ไม่เอา
อะไรทำไมขี้หวงแท้เอามาหน่อย
ไม่เอาหวง
เอาเนี่ยอยากสะพายสีมันสวยอ่ะ
จะได้ดูสี
ไม่เอา
เออสีมันสวยดีไหม
หญิงด้วยอะอะไรวะ
เฮ้ย
ยิง
สีส้มอ่ะ
พี่ห่วงไล่กลับเลย
ฮะ
ไล่กลับเลยพี่ห่วง
อ๋อ
อะไรอะพี่เต้
ของเนทมีกี่ถุงถุงเดียวปะ
แอบกินของน้องหมดไปกล่องแล้วเนี่ย
ปลาทาโร่ทา
อุ้ยอย่าไปบอกดิ
ทำไมต้องใช้ช้อนอ่ะ
โร่ทอด
เอ้า
เป็นคนเรียบร้อย
ไม่ใช่ช้อนก็มือเปื้อนดิ
เออก็ใช้มือ เยอะเลย
เคลียร์แล้วฝั่งนี้ต้องเคลียร์แล้วพี่
เฮ้ยนิสัยชนมาเคลียร์กันหน่อยดิ
ต้องเคลียร์แล้ว
เฮ้ยหลังไม้หลังไม้ก็ปิดกล้อง
เราปิดกล้องเคลียร์ก่อนดิ
แล้วก็ลุมตบไม่ใช่หนบพี่เต้
เอ้า ก็รักกันอยู่ดีๆเอ้า
อันนี้คือใบอะไรอ่ะ
ใบไม้
เออเราจะเล่นเลยพี่เต้อะ
เต้ ไม่ใช่ใบตำลึงไหม
แย่งว่ะ
เอ้ยไม่ใช่นี่ใบตำลึงใหญ่กว่านี้นี่
จำลึง
ใบอะไรนะ อ๋ออันที่มียางนี่เอง
เออแต่เอาเราไปเช็คกางเกงโอ้เลย
อืม เออ
เลิกเก่ง
แล้วกางเกงก็เปื้อนเออ
อ๋อใบ
ใบไม้
แต่ใบเนี้ยบ้านเคยปลูก ที่มันมีดอกใช่ไหม
ไม่เคยพูด
ต้นโมก
ที่มันมีดอกทำไมดอกมะลินะคะ
ดอกแก้วไม่ใช่เหรอ
มันเป็นต้นโมก
ต้นแก้วปะ
แต่ก่อนเอามาปลูกหน้าบ้านนะมี
โมกโมก
อืม
ดอกสีขาวใช่ไหม
อืม
เด็ดๆเอามาโปรยเหมือนว่ามีหิมะ
ไอ้ยา
อืม
ความคิดจินตนาการล้ำเลิศ
เหมือนตอนเด็กเลยเล่นเล่นอะไรนะโปรยดอกอะไรชมพู
ไปเซี่ยงไฮ้
ไอ้เขย่าตัวที่ตื่นยัง
พันทิพย์อะ
ไม่ใช่มันเหมือน
นี่ยังฝันอยู่เซี่ยงไฮ้อยู่เลยนี่
เออนั่นแหละ
อย่าพูดใช่ไหมเมื่อคืนทำรูปโอ๊ย ฉันถ่ายมันมาเยอะแยะ
สนุกสนานดีเนาะ
กำลังทำวันที่3อยู่
วันที่3
วันมินิคอนอะ วันที่ถ่ายมา800รูปอะ
เร็วๆนะหัวหินจะมาแล้ว
ตาย อุ้ยเพิ่งรับเพิ่งรับค่ะ
อะไร
มากเลยอะ
ไม่รับได้ไหมผู้วิชั่นโทรมาทวงหนี้ดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
หัวใจ
ค่ะผู้ขาย
คุณนคณิน
ราชัน
นี่พี่เกดใส่กางเกงอะ
ฮะแล้วปกติฉันไม่ใส่กางเกงเหรอ
ไม่พี่บอกพี่เกดใส่กระโปรง
ใส่เกงใน
บ้า มือกางเกงขาสั้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะคุณนคณิน
สวัสดี
เขาบอกว่าอะไรอะคะ
พี่เต้งลืมถ่ายรูปน้องมาเดี๋ยวนี้เลยถ่ายจบแล้ว
ฮะ
ถ่ายจบแล้วไม่ถ่ายแล้วหรอ
ถ่ายเยอะแล้วไหม
เขาบอกว่า
เซี่ยงไฮ้ยังไม่ได้เคลียร์เลย
เขาบอกว่าอะไร
เออซึ่งไงยังไม่ได้แต่งเลย
อะไรนะ
เขาบอกว่าอะไรน้องถาม
อ๋ออย่าลืมชำระค่าทูวิชั่นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเก็บกับนิสาชนเลยนะคะ
เหรอ
เดี๋ยวเก็บเงินที่สาชน AF9
ของเนฟทำไมเขาไม่แจ้งสักทีเนอะ
ทำไมอ่ะ
ค่าโทรศัพท์รายเดือนอะ
ใช้ฟรีไม่ใช่เหรอ
ใช้ฟรีไม่เหรอ
เออ
โอ้ยใครบอก
จริง
ได้ไปปีนึง
ใช้ฟรี
12 เดือน
แล้วเราแค่คลิปกัน
เอาตัด
เก็บบินที่ไหน ส่งไปเก็บขอนแก่น
มัน
กรุงเทพเลยไม่รู้เรื่อง
หนูคงจะได้หรอก
จริงๆใช้ดีแท็กอยู่
เพราะพี่จะส่งมาเก็บที่บ้านแม่เหมือนกัน
พ่อคงหัวหมุนกับการจ่ายค่าโทรศัพท์
เพราะแอบ
อีค่าโรมมิ่งยังไม่นั่นเลยสงสัยก็รวมในนั้นแหละ
อย่าพูดเรื่องค่าโรมมิ่ง
ฮะ
ค่าโรมมิ่ง 3,000 4,000 แน่นอนอะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
รวยอะ
ไม่ถึง
พี่ของพี่มันดีแท็ก
แล้วของเนสอ่ะ
ของเน็ตมันนั่นไม่เหรอเออ1,300
1,300
ของพี่ 1,400
แต่ดีแท็กมัน 2,500
โอ้ก็คงประมาณ
1,400 5 วัน
เท่าๆกันแหละที่หลัง
แต่ speed ช้ามาก
เฮ้ยเร็ว
ของพี่มันช้า
เราพูดเรื่องเครือข่ายโทรศัพท์ทำไม
ใช่แหละ ก็จะถึงขอนแก่นแล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่
ถึงขอนแก่น
อย่างเนี้ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่ เดี๋ยวจะถึงปีใหม่แล้วนะคะ
ไม่น้องนั่งไม่
สำหรับใคร ที่ยังคิดลังเลว่าจะไปเขาดาวที่ไหน
รอเลย
รถ
นี่ขอแนะนำระวังรถค่ะ ยังไม่ติดป้ายด้วย เข้าไหมเข้าทรูค่ะ
สงสารรถอะถ้าชนประเทศ
สำหรับใครที่ยังคิดลังเลว่าจะไปเขาดาวที่ไหน เนทขอแนะนำที่ขอนแก่นเขาดาวอีกครั้งหนึ่งค่ะขอนแก่นเขาดาววันที่ 31 ธันวาคมนี้จะพบเจอกับเนสไบรท์และพี่เค
พี่เสด็จค่ะ ไปดูพี่เสด็จ
เราจะไป เต้นกันแล้วเราจะไปเขาดาวกันมัน
ไมโคร
เสดอสุดขีดที่ขอนแก่นเซ็นทรัลขอนแก่นเจอกันค่ะ พอแล้ว พอแหละ
กูต้องกลับบ้าน
เว้ยนี่จะเหงาเนาะ
มาก เนี่ยตอนนี้หน่อยอยู่กับพี่เออาร์ไป ไม่มีอะไรทำก็ยืมเขาเล่นเน็ต
iPad ก็ลืมมา
อ่ะให้ยืม
กลับบ้าน กริ้งเดี๋ยวก็ดิ้นเลยนี่ อันนี้ก็ขำตลอด
พี่เต้ลืมส่งรูปนั้นให้ด้วยนะหรือว่าให้เนสเอาของมาทำ
อะไรอ่ะ
อะไร เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่มา
เข้าบันคอแล้วนะเข้ากันหน้าหนาว
ใครให้ อ๋อ
เป็นครับเป็นครับ
ไปขับจากจีน
ลูกเสือก่อน
ใช่ใช่หน้า
ใช้หน้าอ๋อนึกว่าใช้หน้า
ใช่หน้า
ใช่ดออ่าไม่ใช่นะครูเบล
ฟ้า
อะไรของมันวะ
มุกแป๊กนะ แล้วแกคิดไหมว่าเก๋มันจะไม่ตัด
<laughs> ตัดเหรอ
ไม่ตัดแล้วมันไม่ตัด
ก็ไม่ตัดไงก็ไม่ตัดไง
ก็เสียพวกเรา
รถมาเฮ้ย
ซูบูรุมา
แก message บอก
ซูมูรุ
ตอนประมาณ3 ทุ่มบอกว่า10 โมงเช้า
เอาเดี๋ยว
อ้าว รถลากซะงั้น
ไอ้ นี่ผู้ซูบรุเอาอะคนละรายการเลย
โอเค
มา แค่นี้จับ
เหมือนขับเองแล้วนั้นนั่น
รอแกแป๊บนึงนะคะง่ายมากใช่จำได้แล้ว ทุกวันปกติเล่นโทรศัพท์ไงไม่ได้ดูทางเลยตั้งใจจดใจจ่อในการจำทางมาดู ถ้าสมมติว่าวันไหนพ่อให้เอารถมาใช้ก็สามารถมาเองได้
วันไหนอ่ะ
วันไหนสักวันหนึ่ง ไม่ถ้าเน็ตโรงเรียนมหาลัยพ่อต้องให้เอาอยู่แล้วเพราะต้อง
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
อืม เพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็ม
มาอีกแล้วค่ะ เธอสกัดลอตเต้เวิลด์
ฮัลโหลกรุณาชำระค่าบริการสำหรับหมายเลข
อะไร
ยายคุณกลับไปทำงานว่ะเรื่องจริงนะ มาแต่เขา
ระวังรถนะพี่เต้
โดนนะนี้ ถ้าสนจริง
สงสารรถอ่ะนี่
สงสาร
โอ้โหเครียด
รถบุบ
ใจร้าย เต้เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งเอง
ยายมาฟังด้วยว่าเนพูดอะไร
เอ้ยเอ้ยใช่สิอันนี้เข้าข้างพี่เต้แล้วเออฟองไว้
แอดไบไอดอล
อะไรอ่ะ
ฟ้อง
อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อวานได้ตกใจมากเลยรู้ไหมว่าทำไมทวิตไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันมี limit เหรอ
เอ้า
อ้าวเพิ่งรู้
เนี่ยเพิ่งรู้ตอนแรกนึกว่าในคิดว่าแบบ
เออ
ตายแล้ว
เออ
ทวิตเป็นไรวะ
พัง
อ๋อลด limit ใช่ไหม
พังแน่เลยอ่ะ
ลบไมค์ไอจีวันนั้น
รีบลบเลยอ่ะ
ลบอะไร
รีบลบเลยอ่ะ
ลบอะไร
ลบแบบทำเป็นลบอ่ะ
ทำเป็นลบ
แบบทำเป็นลบ
ลบโปรแกรมทวิตแล้วลงใหม่เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ลบแบบให้มันแบบ reset ทวิตใหม่
อ๋อเข้าใจแล้วอืมอืมอืม
ลบนั่นแหละค่ะอย่างนั้นอ่ะ พอทำไปอ้าวดึงมาอีกไม่ได้อีกทีนี้ปวดหัวเลยวันนั้นอ่ะตายแล้วแฟนคลับเมื่อวานอ่ะ
มันโดน limit เออ
ก็มีแต่คนบอกว่า เฮ้ยเน้นหายไปเว้ยสงสัยโดน
พี่โอสวัสดีค่ะ
limit แน่เลย
อืม เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
รับแขก
นั่นแหละ ไม่กลัวว่า ทำไมเงียบไปไง
ไอ้ฟ้า
ฮะ อยากฟังอยากฟัง
เอาจะโทรทำไม
อยากฟังอยากฟังอยากฟังเพลงเพราะ
อยู่ใกล้แค่นี้เอง
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดเสียงรับสายพี่เลย เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ป่าจะเปิดเพลงใจเธอ
อะไรนี่
ตัดด้วยนะอันนี้ตัดด้วยนะ
อะไรนะ
ใจเธอให้เขาแต่ฉันให้เธอ
โอ้ย
อะไรเหรอ
ของรุ่นเจ็ดไง
อ๋อ
พี่เต้ตัดอันนู้นแต่อันนี้ไม่ตัดนะ
ตัดไม่หมดไม่ได้
มันตัดยังไงอะพี่ตัดไม่เป็นว่ะ
เดือดร้อนทั้งคู่นะโอเคป่ะ
เดือดร้อนทั้งคู่ ทำไมวะ
เขียว
อันนี้กราบขอร้อง
ทำไมอะ
เอาไหมเนี่ยที่ชาร์จอะอยู่
เอา
เออ ซื้อส้มตำให้น้องด้วยนะฮะ
กินได้นี่ไหม
เป็นไง
ก็เราก็ซื้อมากินเองปาร์ตี้กันนะ
ตอนเย็นเราปาร์ตี้ส้มตำกันดีกว่า
เขามีให้ลงมาไหมอ่ะ เขามีให้ลงมาไหม
เขาให้ลงมาไหม
เขาจะให้หนูลงมาไหม
ถ้ามันว่างอ่ะ
ก็ขออนุญาตลงมา
หนูนั่งมากินส้มหนูลงมานั่งกินส้มตำด้วย
น่าจะพักกินกลางวันหรือตอนเย็นได้แหละ
เออพอเถอะ มันจะมีช่วงว่างอยู่ลูกเดี๋ยวหนูขึ้นไปบีบงานกับพี่เขา10 นาที
เป็นหวัด
เป็นหวัด หนูเพิ่งมาอันนี้แหม
คัดจมูก
มันมีการดีเลยได้วยเหรอสวัสดีค่ะ
ไอ้เป็นโนนะ
ดีเลยผิวแตกอ่ะ
ดีเลยไงวะคืออะไรวะ
คือไปเซี่ยงไฮ้หนาวมาแล้ว
เออคือ
เซี่
ไม่รู้ใจเรากลับอะไร
ไปเถอะ
ยงไฮ้อ่ะ
อย่างงี้
อยู่เซี่ยงไฮ้ผิวไม่แตกนะคนเขาแตกแบบหน้าเขาแตกแต่แขนนั้นเริ่มมาแตกอ่ะ อย่าซูมเลยพี่ฟ้า
อ๋อ ไม่รู้มันแตกยังไงให้เขาไปดู
หนูอาย
มันไม่ได้ซูมแบบอย่างนี้ด้วยมันเดินเข้าไปอะ
ระบบ automatic
รุ่นไหนอ่ะ
ไอ้ไม่ ปกติ automatic อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มันเคยชินไง
ไอ้ฟ้ามันใช้ระบบ manual
มันเคยชินกับรุ่นเก่าไงที่แบบว่าเอาเข้าไปใกล้ๆหน้าอะไรอย่างงี้
ซูมนี่ซูมซูม
มันซูมเนี่ยซูมเออเอออ่าเนี่ยโหไฮโซมาก
เออ
แอดมินใจเย็น ช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีของแฟนคลับด้วย
อะไรน้อง
ฮะ
พี่ฟ้า
น้อง
อะไรอะ
ไม่ไงแล้วถึงครึ่งแล้ว
เออเถอะ กดตัด
น้องเหนื่อย
เอาขนมอะไรให้น้อง
หมดนั่นเลยเฮ้ยนี่ของเราไม่ใช่เหรอ
ถือไปด้วย
เอ้ยกดตัดกันได้แล้ว เออ
ไหนว่า
เบอร์รี่
หมดเนี่ยแหละ
ทั้งหมดนั่นน่ะ ใหม่แล้ว
เปิดไว้
หลายรอบมันจะไม่ตลกแล้วนะ
เออมันไม่ตลกแล้ว
ไม่ไง
หนูไปเปลี่ยนมาเลยพรุ่งนี้เป็น
อ้าว
ตุ้ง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 
เออมันมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
เพลงอ่ะมีแต่คนชม
เอาไหน
ใน YouTube อ่ะที่ส่งให้ดูอ่ะ ไปดูดิคอมเมนต์อ่ะนอรอมดออะไรอ่ะ
อ๋อเพลงนี้
โอเคโอเคนัก
อารมณ์มันนอก
นักร้องมันนอก
ร้องบ้านนอก
โอ้ยโดนเพลงมาดามโมนอมาน่า
นรบด
นม
ปอยมัน
มังนก
นรบด
ปอยกัน
นรบด
ปีต้า
โอ้ยกันไป
สตรอเบอรี่
อ่ะ
ส้มด้วยอันนี้เอามาจากไร่พี่เลย
เฮ้ย
ไล่พี่เลย
ที่ไหนอะ
อันนี้ด้วยเหรอ
เอ้
กำแพงเพชร
ย
พี่เราอันนี้ด้วยเหรอ
นี่ของใครนี่
นี่ของเขา
อ๋อ
ไล่กำแพงเพชรเหรอ
อันนี้ของน้องนี่ของน้อง
เนทแล้วอันนี้ไม่ต้องเอาซองมาหรอก ดีพี่ก็ฝากมาจดหมาย
ของครูเก็บเงินหรือเปล่า
เป็นเข็มน้อย
จดหมายไล่
ไม่เขาต้องส่งอีเมลมาให้พี่
ของแคนนอนเลยเหรอ
ของแคนนอนโอ้
อันนี้ใส่ไหนอันนี้
เย็นนี้ก็แกะส้มให้เลยนะ
แน่
แกะส้มไว้เดี๋ยวพี่มากินแม่ของทั้งหมดที่ให้ไปนั่นคือให้เนสเตรียมไว้เดี๋ยวพวกพี่จะกลับมากินกัน
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าถ้าได้ไม่เตรียมมันจะหมดเหมือนแอปเปิลมาทาง
ค่ะ
หมดมากเลยแอปเปิลอะหมดกล่องเลยอะพี่เต้อะคนเดียวอะ
แอปเปิลแห้งเหรอ
ขอแถมพี่เต้พี่
ได้ปะ
ไม่แอป
เต้ตื่นมาหั่นแอปเปิลเรียบร้อยแพ็คใส่กล่องมา
แล้วก็
เรียบร้อย
แล้วก็พวกเราก็กินกันหมดแล้ว
หิว แล้วก็กิน
เต้อะ
เดี๋ยวทำให้ใหม่
โอเคโอเคได้ได้ถ่ายรูปแกะส้มลงไอจีด้วยนะได
ประทับใจตรงพี่เต้แกะ
้
หั่นเรียบร้อยนี่แหละพวกพี่เลย
เขาจะได้รู้
แหมฟิน
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันตอนเย็น
เออคนไปแล้ว
ถ่ายรูปแกะส้มลงไอจี
ลืมอะไรอ๋อ
ไม่ลืมนะจ๊ะไม่ลืม
เรื่องหัวใจ
เบ
ไอ้ยะ
ย
ไปให้คนนะ
ไป
มา
บ๊ายบาย
พี่บอล
พี่ปอย
รอพี่ปอย
บ๊ายบายแล้วตอนนี้ได้มาปะ